รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนครั้งที่ 1 1 เมษายน 2567 นางสาวเกตุผกา มานะกิจ วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านดอยงาม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 1 โรงเรียนบ้านดอยงาม ตั้งอยู่เลขที่ 100 หมู่ 6 บ้านดอยงาม ตำบลดอนศิลา อำเภอเวียงชัย จังหวัดเชียงราย มีเนื้อที่ 19 ไร่ 2 งาน 95 ตารางวา เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนในปีการศึกษา 2566 จำนวน 75 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 10 คน องค์ประกอบที่ 1 การปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง 1. ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ข้าพเจ้าได้ดำเนินการจัดทำแผนงานโครงการ กิจกรรมบริหารงานวิชาการ ที่สอดคล้องกับนโยบายที่เกี่ยวข้องกับการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยใช้หลักการมีส่วนร่วม พัฒนาและปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น มีการนิเทศและการประเมินการใช้หลักสูตรสถานศึกษา ส่งเสริมและพัฒนาการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ให้เหมาะสมกับวัยของผู้เรียน ส่งเสริมครูในการพัฒนาสื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยี ใช้ในการแก้ปัญหาการจัดการเรียนรู้ มีการติดตาม ประเมินผล และปรับปรุง จัดให้มีการนิเทศภายใน และระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา จัดให้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา ดำเนินการรวมกลุ่มชุมชนการพัฒนาทางวิชาชีพครู PLC ส่งเสริมครูจัดทำวิจัยในชั้นเรียน 2. ด้านการบริหารการจัดการสถานศึกษา ข้าพเจ้าได้บริหารจัดการงาน 4 ฝ่าย ดำเนินการจัดทำคู่มือการบริหารจัดการสถานศึกษา จัดทำคำสั่งมอบหมายงาน ตามโครงสร้างบริหารงาน กำกับ ติดตาม ประเมินผล รายงานผล และนำผลไปปรับปรุงพัฒนา จัดให้มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน จัดหาทุนการศึกษาเพื่อช่วยเหลือนักเรียน คัดกรองนักเรียนตามแบบ SDQ วิเคราะห์ผู้เรียน และแบ่งกลุ่มผู้เรียนออกเป็น 3 กลุ่ม ได้แก่ กลุ่มสดใส ห่วงใย ใกล้ชิด 3. ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์และนวัตกรรม ข้าพเจ้าร่วมกับบุคลากร ได้ดำเนินการจัดทำแผนพัฒนาการศึกษา ปีการศึกษา 2566 ถึง 2570 และแผนปฏิบัติการประจำปีของโรงเรียน สอดคล้องกับนโยบาย จุดเน้นของต้นสังกัด ด้วยนวัตกรรม Power SG Model Power SG Model เป็นพลังขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนบ้านดอยงาม P Plan วางแผนงานอย่างรอบคอบครอบคลุม O Organize and Design จัดระบบกำหนดผู้รับผิดชอบและออกแบบกระบวนการ โครงการ กิจกรรม W Work ดำเนินงานตามกระบวนการ โครงการ กิจกรรม E Evaluation ประเมินผลร่วมกันเพื่อให้เกิดการเรียนรู้ที่พัฒนา R Review ทบทวนเพื่อพัฒนา ความสำเร็จในการพัฒนากิจกรรมเสริมหลักสูตร โดยใช้กระบวนการ Power ผลลัพธ์คือ SG ได้แก่ Good Director ผู้บริหารดี Good Teacher ครูดี Good Student ผู้เรียนดี Good Classroom ห้องเรียนดี Good System ระบบการทำงานดี Good Activity กิจกรรมดี Good Environment สิ่งแวดล้อมดี Good Network เครือข่ายดี 4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ข้าพเจ้าสร้างเครือข่ายความร่วมมือกับผู้เรียน ครู ผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษา ชุมชน และผู้เกี่ยวข้อง จัดระบบการให้บริการงานวิชาการ โดยร่วมมือกับชุมชน อาทิ กิจกรรมกล่องความรู้สู่ชุมชน บริการอินเทอร์เน็ตประชารัฐ การระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา งานจิตอาสาพัฒนาชุมชน 5. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ โดยการเข้าอบรมหลักสูตรพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษ ตามกรอบมาตรฐานความสามารถทางภาษาอังกฤษ CEFR ด้วยระบบ e-learning ออนไลน์ ในวันที่ 2 ธันวาคม 2566 จัดโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน อบรมเชิงปฏิบัติการเรื่อง การตรวจข้อสอบอัตนัย วิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ด้วยระบบคอมพิวเตอร์ ข้อ 21 เขียนเรื่องจากภาพ ในวันที่ 23 มกราคม 2567 จัดโดยสถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติ องค์การมหาชน ผ่านการอบรมเชิงปฏิบัติการ กลยุทธ์การบริหารจัดการสถานศึกษาด้วย PA และหลักเกณฑ์วิธีการเลื่อนวิทยาฐานะ ในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2567 จัดโดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 1 ร่วมกับชมรมผู้บริหารสถานศึกษาเสมามังราย 910 ณ โรงแรมเชียงรายแกรนด์รูม ตอนที่ 2 ประเด็นท้าทายเรื่อง การพัฒนารูปแบบการจัดกิจกรรมเสริมหลักสูตร เพื่อความเป็นเลิศด้านกีฬาด้วยซอฟต์พาวเวอร์คีตะมวยไทย ของโรงเรียนบ้านดอยงาม วิธีดำเนินการ 1. สำรวจสภาพปัจจุบันปัญหาความต้องการในการพัฒนาสถานศึกษา ด้วยการ SWOT จากคณะกรรมการสถานศึกษา คณะครู ผู้ปกครอง และนักเรียน 2. ดำเนินการศึกษาแนวคิดและทฤษฎีที่เกี่ยวข้องในการบริหารงานสถานศึกษา โดยเน้นแนวคิดหลักการที่มีความเหมาะสมกับบริบทของสถานศึกษา 3. พัฒนารูปแบบการบริหารงานให้มีความเหมาะสมและสอดคล้องกับบริบทของการบริหารสถานศึกษา 4. จัดทำกิจกรรมเสริมหลักสูตรให้มีความสอดคล้องและเหมาะสมกับบริบทของสถานศึกษา 5. นำรูปแบบการบริหารงาน Power SG Model มาใช้ขับเคลื่อนกิจกรรมเสริมหลักสูตร 6. จัดกิจกรรมเสริมหลักสูตร โดยครูผู้รับผิดชอบจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ในกิจกรรมเสริมหลักสูตรรายวิชาคีตะมวยไทยจำนวน 40 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ จัดกิจกรรมคีตะมวยไทย หลังกิจกรรมเข้าแถวเคารพธงชาติในวันพฤหัสบดี จัดกิจกรรมค่ายหรืออบรมเชิงปฏิบัติการ 7. สรุปผลลัพธ์ที่เกิดกับผู้เรียน ครู สถานศึกษา และชุมชน 8. ตรวจสอบประเมินผลการดำเนินงาน เพื่อนำมาปรับปรุงแก้ไขการดำเนินงานเป็นระยะ 9. นำผลการประเมินมาใช้ในการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้ดียิ่งขึ้น ผลลัพธ์เชิงปริมาณ 1. 80% ของผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 ผ่านกิจกรรมเสริมหลักสูตร เพื่อความเป็นเลิศด้านกีฬาด้วยซอฟต์พาวเวอร์คีตะมวยไทย 2. 90% ของผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ รักความเป็นไทย ผลลัพธ์เชิงคุณภาพ 1. ผู้เรียนได้พัฒนาทักษะคีตะมวยไทย เกิดเจตคติที่ดีในการเป็นผู้อนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมไทย 2. ครูและบุคลากรโรงเรียนบ้านดอยงามทุกคน มีหลักสูตรสถานศึกษา กิจกรรมเสริมหลักสูตร แผนการจัดการเรียนรู้ สอดคล้องกับจุดมุ่งหมายของหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 บริบทของสถานศึกษา ชุมชน และความต้องการของผู้เรียน 3. ผู้ปกครอง ชุมชน มีความพึงพอใจในการบริหารจัดการพัฒนาด้านหลักสูตรสถานศึกษาของโรงเรียน 4. โรงเรียนมีกิจกรรมเสริมหลักสูตรที่สอดคล้องกับมาตรฐานหลักสูตรแกนกลาง พุทธศักราช 2551 นโยบายและจุดเน้นของการจัดการศึกษาในสภาวะการปัจจุบัน องค์ประกอบที่ 2 การมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ข้าพเจ้าปฏิบัติงานที่ผู้บังคับบัญชามอบหมายแล้วเสร็จร้อยละ 80 ขึ้นไป อาทิ นโยบายด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา การขับเคลื่อนนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และนโยบายระยะเร่งด่วน ควิกวิน การเป็นคณะทำงานตามคำสั่งของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 1 องค์ประกอบที่ 3 การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัยคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าเข้าร่วมกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับสถาบันหลักของชาติ มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกที่ดีรับผิดชอบต่อหน้าที่ มีจิตอาสา มุ่งมั่นในการปฏิบัติงาน ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี คำนึงถึงสิทธิเด็ก ยึดมั่นและปฏิบัติตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ ไม่เคยถูกลงโทษทางวินัย การปฏิบัติงานของข้าพเจ้า ก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้เรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และเป็นประโยชน์ต่อราชการอย่างดียิ่งสืบไป ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ